โรงเรียนบ้านสะบารัง ศูนย์เครือข่ายนพเก้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 1 จัดกิจกรรมค่ายเสริมทักษะอาชีพสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านสะบารัง มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ตามรายชื่อในระบบเซ็ตจำนวน 19 คน โดยมีนางนิภาวิสุภการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะบารัง เป็นประธานในพิธีเปิดค่าย รูปแบบกิจกรรมแบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ 3 ฐาน ได้แก่ ฐานไข่เจียวรวยเพื่อน
เขาเรียกอะไรลูก เขาเรียกอะไรคะ ก่อน
ฐานกระถางต้นไม้ปูนปลาสเตอร์ ฐานปลูกต้นไม้หรรษา ได้รับความร่วมมือจากคณะครูโรงเรียนบ้านสะบารังเป็นวิทยากรในแต่ละฐาน และได้รับงบประมาณสนับสนุนจากศูนย์เครือข่ายนพเก้า ผลจากการจัดกิจกรรมทำให้เห็นศักยภาพของนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ที่ทำได้มากกว่าการระบายสี ทำให้นักเรียนมีความต้องการพิเศษได้รับประสบการณ์จริง มีความสุขในการเรียนรู้ อันจะส่งผลต่อการพัฒนาขีดความสามารถของตนต่อไป